เปิดการประชุมได้
ใครมีความคิดช่วยครูวิชัยยังไงบ้างพูดมาทีละคนนะ สร้อยทองพิชิตพูดมาได้เลย
เราไม่เรียนกับครูขมพัฒน์ ถ้าไม่ครูวิชัยสอนให้ครูลลนาสอนแทน
อย่าหาเรื่องให้ครูสิเดี๋ยวครูก็โดนหางเลขไปด้วย
เราแกล้งเรียนไม่รู้เรื่องดีไหมครับ
ดีๆและบอกครูใหญ่ว่าครูขมพัฒน์เป็นผีปอบ
มาอีกแล้วผีปอบครูใหญ่คงจะเชื่อเธอหรอกนะ
หรือว่าแกล้งหลอกผีครูขมพัฒน์ดีคะหนูขออาสาเป็นผี
ใครมีความคิดที่เข้าท่ากว่านี้อีกหรือเปล่า
ผมเห็นรูปในหนังสือพิมพ์มีนักศึกษายืนพูดอยู่บนเวทีครับ เราทำแบบนั้นได้หรือเปล่า
จะไปยืนตะโกนแบบนั้นได้ยังไงล่ะ เราไม่มีเวทีนะ
ไปยืนหน้าห้องครูใหญ่สิ
พวกเธอเข้าใจเรื่อง สิทธิเสรีภาพกันไหม
คุณลลนาอย่าใช้ภาษายากสิครับ สงสัยผมต้องกินชานมเย็นถึงจะเข้าใจ
ไอ้แก่อย่ามาตลก
นั่นน่ะสิ ของผมน้ำมะนาวละกัน
ไปสั่งเอาเอง
ผมเข้าใจเรื่องเสรีภาพแล้วครับ
เข้าใจว่า
พี่ผมเรียนอยู่ที่กรุงเทพพี่เล่าให้ผมฟังว่าถ้าอยากได้เสรีภาพต้องเดินขบวนเหมือนในหนังสือพิมพ์
แต่ในรูปไม่ได้เดินขบวนนะ เขายืนตะโกนอยู่
นั่นเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ
แล้วเขาจะทำไปทำไมคะ
เพราะว่าต้องการเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้อง
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะพวกเรายังเป็นเด็กอยู่นะ
ถึงจะเป็นเด็กแต่ก็มีสิทธิ์ เพราะพวกเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
คุณลลนาใช้ภาษายากอีกแล้วนะครับ ผมคงต้องกินชานมเย็นเพิ่มอีกแก้วแล้ว
ดูท่ากิมเตียงจะไม่เข้าใจแล้ว คนอื่นล่ะ
ปกติผมไม่เข้าใจแต่ที่ครูลลนาพูดเมื่อกี้ผมเข้าใจครับ